ทาเน่เด้ออายทาเน่เด้อ ทาหนูเน่เด้อ เรามาทำฝันน้องพลอยให้เป็นจริงอีกครั้งหนึ่งนะคะคือการได้ยืนเคียงข้างพี่บัวตอนพี่บัวแต่งตัวยามเช้านะคะก็ยืนแต่งตัวหล่อๆอยู่ตรงนี้นะคะตัดภาพไปที่ ตัดภาพไปที่ ตัดภาพไปที่ <laughs> พี่บัวของเราแตกหนุ่มแล้วนะเป็นหนุ่มแล้วนะคะ อู้ เสียงก็จะเหมือนเด็ก อู้ เชื่อว่าหลายๆท่านนะคะเพิ่งเคยได้ยินเสียงร้องของน้องพลอยน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะเพราะว่าบางที เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยได้ยินแต่เสียงโหโหโหใช่ไหมคะนี่ได้ยินเสียงร้องสวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะสวัสดียามเช้าวันอังคารนะคะดูค่ะไปไหนอ้วนไปไหนนั่น โอ้ยอายทาเน่ทาเน่เด้ออายทาเน่เด้อ ทาหนูเน่เด้ออุ้ย อุ้ยเบิ่งค่ะ วันนี้นะคะก็เรามาทำฝันน้องพลอยให้เป็นจริงอีกครั้งหนึ่งนะคะคือการได้ยืนเคียงข้างพี่บัวตอนพี่บัวแต่งตัวยามเช้านะคะน้องบ่อพลอยขี้ดื้อมีความฝันนะคะอยากยืนข้างพี่ชายสุดหล่อตอนที่พี่ชายแต่งตัวนะคะก็จะได้เห็นคลิปก่อนหน้านี้ที่ลูกสาวเราโมโหหนักมากเลยนะคะเพราะว่าพี่ชายเนี่ยแอบมาแต่งตัวกับคุณพ่อและทิ้งน้องอยู่คนเดียวนะคะ วันนี้ก็เรามาทำฝันให้น้องได้เป็นจริงแล้วนะคะคือพาอ้วนมาแต่งตัวกับพี่บัวซะเลยนะคะ อ่ะมาถึงก็จะประมาณนี้นะคะยืนสงบนิ่งดีมากเลยนะคะตั้งใจดูแลพี่บัวอยู่ข้างๆนะคะ ดูค่ะ เป็นยังไงคะลูก ดูค่ะ โอ้โห ตอนนี้พี่บัวก็กำลังแต่งตัวอยู่นะคะ อ้วนก็เป็นยังไงคะลูก อยากแต่งสวยเหมือนกัน อันนี้คือบรรยากาศเช้าๆเลยนะคะตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงเนาะคุณพ่อ เจ็ดโมง นั่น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 รังแกกันแล้วไม้หักด้วยลูก เจ็ดโมงของเช้าวัน วันอังคารนะคะ อืม ก็ใกล้จะขึ้นบ้านเข้ามาทุกทีนะคะบางทีคุณแม่ก็อาจจะลงคลิปน้อยหน่อยนะคะจากวันละสี่ห้าคลิปก็จะเหลือวันละสองคลิปประมาณนี้นะคะต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะคุณแม่ขึ้นบ้านวันที่สิบแปดธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ ดูค่ะ บิดไปบิดมาแล้วจ้ะ ดูค่ะ เป็นอะไรนี่ดูยกแข้งยกขานู่ พี่บัวเขาไม่หนีไปไหนหรอกโอ้ยดูค่ะมุดใต้ท้องเขาแล้ว มุดแล้วนั่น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  ไปมุดท้องเขาว่ายังไงนั่น ให้พี่เขาแต่งตัวหล่อๆก่อนอ้วนดูค่ะ ไปถูเขาแล้ว ไปถูเพื่อนที่อย่างนั้น เป็นแบบไหนนี่อุ้ยอุ้ย อุ้ยพี่บัวพี่บัวหนีเลยพี่บัว <laughs> อืม ดู ยืนท่าสามเหลี่ยมพิงเสา <laughs> อยากมาแต่งตัวกับพี่บัวมาก พอพามาถึงนะคะ พี่บัวก็ยืนแต่งตัวหล่อๆอยู่ตรงนี้นะคะ ตัดภาพไปที่ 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 <laughs> แบบไหนนี่ ฮะ แบบไหนนี่มาอย่างนี่ โอ้ย <laughs> นี่แหละค่ะ จะให้พูดว่ายังไงดีเอ่ย จะให้ว่าอย่างไรดีคะ ถามว่าอยู่นิ่งๆได้ไหมไม่ได้นะคะ บอกได้เลยว่าไม่ได้ คุณนะ พี่บัวเสร็จแล้วพี่บัววิ่งหนีเลยพี่บัวอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่บัววิ่งหนีเลยพี่บัววิ่งหนีเลย อุ้ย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  <laughs> โอ้ยเนาะ อ่ะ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 พี่บัวเร็ว เอาพี่บัวบัว เอาพี่บัวบัวค่ะ ดู ทำให้น้องไป อุ้ยน้องพลอยพุงใหญ่มากเลยนะคะ คือสังเกตได้เลยนะคะ ว่าน้องเนี่ยอ้วนขึ้นมากเลย อ้วนแบบอ้วนขึ้นมากๆเลยนะคะ อืม หลายท่านสอบถามเข้ามาว่าน้องพลอยทำไมตัวดำจังเลย <laughs> ตัวดำกว่าน้องช้างเชือกอื่นจังเลย ก็ไม่รู้จะตอบยังไงนะคะ เป็นด้วยกรรมพันธุ์เขาด้วยนะคะ อืม อืมไปยืนจุ๊บปากพี่แล้ว งาพี่บัวแบบแสบตามากเลย พี่บัวบัวครับโอ้ คนหล่อของคุณแม่โอ้ งาแบบแสบตามากเลย ว้ายกมือได้ยกมือลูก คนหล่อๆ พี่บัวเนี่ย อายุสิบห้าปีนะคะ ไหนล่ะ เด็กอ้วนไปทางไหนแล้วล่ะ หาอ้วนก่อน โอ้อ้วน ไปใส่นั่น แบบใดนั่น แบบใดนั่น แบบใดนี่ หืม โอ้ย <laughs> ปีนต้นไม้ไม่ได้นะคะ หนูปีนต้นไม้ไม่ได้นะลูก อืม อยากปีนต้นไม้แล้วจ้ะ อยากปีนต้นไม้แล้ว กินไม่ได้มัมมัมไม่ได้ แอะแอะแอะอืม แอะแอะ เอะๆเลยนะนั่น อยากขึ้นแต่ต้นไม้ อยากปีนแต่ต้นไม้นะคะนี่ ชอบมากเลยอะไรปีนป่ายเนี่ย อืม อืม ดูค่ะ ถูดูค่ะ รอยนี้คือรอยที่น้องถูนะคะ ถูต้นไม้ รอยขีดๆตรงหลังนะคะ ดู ดูค่ะ ถูออกมาก็จะประมาณนี้ โอ้ยอ้วนเอ้ยอ้วน นี่คือน้องก็เพิ่งอาบน้ำมาก็จะคันหน่อยนะคะ ไปแล้ว เสร็จหรือยังคุณพ่อ คุณพ่อเสร็จแล้วไปแล้ว ไปแล้ว ไปเลยหนีอ้วนเลย <laughs> ร้องไห้หาน้องแล้ว น้องหาย น้องหาย ปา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  <laughs> ครั้งแรกเลยนะคะ ที่ได้ยินเสียงแตกหนุ่มของพี่บัว <laughs> พี่บัวของเราแตกหนุ่มแล้วนะ เป็นหนุ่มแล้วนะคะ อู้ เสียงก็จะเหมือนเด็ก อู้ เชื่อว่าหลายๆท่านนะคะ เพิ่งเคยได้ยินเสียงร้องของน้องพลอยน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เพราะว่าบางที เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยได้ยินแต่เสียงโหโหโหใช่ไหมคะ นี่ได้ยินเสียงร้องน่ารักแล้ว อืม แนวมุมน่ารักของหนูก็มีเหมือนกันนะ อืม คนเก่งนะคะเนี่ย อืม
ฮะ มา
อืม ก็จะประมาณนี้นะคะ
ตัดไปแล้วไปเข้าไป
โอ้โห มาถึงก็คุณพ่อ ทิ้งเสบียงอาหารไว้ให้แล้วนะคะ รับประทานได้เลย โอ้โห อ้วนมาก อ้วนมากๆเลย บรรยากาศวันนี้ก็ร้อนตั้งแต่เช้าเลยนะคะ คุณแม่ขอทายว่าวันอังคารเนี้ย คือแดดแรงมากเลยแน่นอนนะคะ มั่นใจมากเลย มั่นใจแบบมั่นใจมากๆนะคะ นี่ก็จะให้ลูกๆได้พักผ่อนก่อนนะคะ ท่านใดอยากมาหาน้องพลอยอยากมาหาพี่บัวมาได้เลยนะคะ ที่หมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์นะคะ ครอบครัวของเรายินดีต้อนรับพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ อืม ถูกใจมากเลย กินหญ้าหวานๆ สังเกตได้เลยนะคะ ว่าช่วงนี้น้องพลอยและพี่บัวขาวนะคะ ส่วนมากจะกินเป็นต้นสับปะรดกับต้นอ้อย สองสามวันมานี้เราก็เลยเปลี่ยนนะคะ ให้น้องกินแบบหญ้าอย่างเต็มที่นะคะ กลัวน้องกิน อ่า อ้อยเยอะกลัวจะร้อนท้องนะคะ ดูไปถูมาเมื่อกี้แล้วค่ะนี่ โอ้ยเนาะ ซุกซนตามภาษาเขานั่นนะคะ
โอ้ย
อือหือ คนหล่อ งาขาวยังแสบตาเลยนะคะนี่ โอ้โห อ่ะ เราก็จะให้พี่บัวได้ผ่อนคลายฟรีสไตล์ไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ได้สานฝันให้เด็กอ้วนเป็นจริงแล้วนะคะ คือไปยืนรอพี่ชายระหว่างการแต่งตัวนะคะ โอ้โห วันนี้ก็ไม่ร้องนะคะ ไม่โห่ด้วย วันนี้ได้ส่งเสียงหวานๆให้พี่ๆได้ชมด้วยนะคะ ปกติจะเป็นแต่เสียงโห่ร้องไห้ใช่ไหม วันนี้เป็นเสียงหวานแล้วนะคะ เพราะว่าดีใจได้ไปอยู่กับพี่ชาย กลัวพ่อกลัวแม่ทิ้งนะคะ ก็ พยายามจะสอนเขาในทุกๆเรื่องสอนในทุกๆอย่างนะคะ เอาใจใส่ทุกเรื่องทุกอย่างอย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่า ด้านหลังนี้ก็คือถูต้นไม้มานะคะ เมื่อกี้ตามภาพที่พี่ๆได้เห็นเลยนะคะ เพิ่งอาบน้ำมา ต้องอาบใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ท่านใดที่จะมาเที่ยวเนาะ ก็มันยังมีลมหนาวอยู่ก็แนะนำให้ใส่สวมเสื้อกันหนาวมาด้วยนะคะ พกร่มมาด้วยก็ดีนะจ๊ะ หรือว่าท่านใดอยากมาหามาเล่นกับน้องพลอยนะคะ ก็รบกวนโทรหาคุณแม่ก่อนนะ สัก เอ่อ ล่วงหน้าหนึ่งวันสองวันเนาะ เผื่อคุณแม่ติดธุระนะคะ บางทีพี่ๆอยากเจอคุณพ่อคุณแม่เนาะ <laughs> ลงตัวเองนิดหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะขอพักความน่ารักของเด็กๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ